ค่ะ หลายคนกะทักเข้ามาถามแนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องกะขออนุญาตฝากไปในคลิปนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องว่าจะพักให้หวยแบบบ่มีกำหนดทางออนไลน์เนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเดินทางไปหาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่าให้พักได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องกะตามที่ครูบาอาจารย์บอกกล่าวมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ย่อมมีเหตุผลของเพิ่นเนาะค่ะ เฮาเป็นลูกศิษย์ที่ดี เฮาก็ต้องฟังครูบาอาจารย์เฮา เพิ่นเตือนเฮาด้วยความหวังดีกว่าคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็พักแบบยาวๆเลยเนาะค่ะ แบบบ่มีกำหนดเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภบางเทื่อให้ไปบ่ถืก เจ้าก็สิเป็นทุกข์เนาะ ซื้อเลขบ่ถืก บางคนมันก็สิเป็นกรรม ข้อยก็มาไตร่ตรองดูแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องทำบุญสร้างบารมีดีกว่า โชคลาภก็แล้วแต่วาระโอกาสเนาะค่ะพี่น้อง จะได้แบบฮู้เนาะว่าคนชื่อเจี๊ยบเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคนที่เห็นคลิปแรกๆล่ะ คอมเมนต์บอกว่า เดี๋ยวจะตอบให้ในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย็นๆจะมาขึ้นคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาจะยกคอมเมนต์ตัวอย่างขึ้นมาให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าให้หวยแม่นก็ให้เขาไปเลยสิ สิให้เขาทำบุญอีหยัง คอมเมนต์นี้เนาะค่ะพี่น้อง ข้อยอยากตอบมากเลยเนาะค่ะพี่น้อง และก็อีกอย่าง โอนเงินไปแล้วมันเข้าบัญชีไผ เข้าใครว่าซั่น มันก็เข้ากูนี่ล่ะ เพราะว่ากูเป็นคนให้เลขเขาถืก ถ้ากูให้เลขเขาบ่ถืก เขาสิทำบุญร่วมกับกูบ่ ตอบให้เด้อประโยคนึง อีกประโยคนึงที่บอกว่า ถ้าให้แม่นเป็นหยังคือบ่ให้ไปเลย โอ้ย เบื่อหน่ายนำมนุษย์หูกิน พวกหูกิน มนุษย์หูกิน พวกนี้เด้ จะแม่นบ่เข้าวัดอีหลี ข้อยอยากให้ยามใดข้อยก็สิให้ ข้อยซอยเบิดซุคนยกเว้นมึงอะ ตอบง่ายๆ สั้นๆ สไตล์ข้อยอยู่แล้ว ข้อยเป็นคนตรงอยู่แล้วค่ะ ตรงกว่าไม้บรรทัดกับอีเจี๊ยบนี่ล่ะ บอกไว้เลย ผู้ใดที่ติดตามข้อยเพิ่นย่อมฮู้ว่านิสัยสันดานข้อยมันเป็นจั่งใดเลิกๆ อะ ยาย ข้อยตอบให้แล้วเด้อ ก็ไปเบิ่งเอาค่ะ มันมีอยู่ดอก แม่ใหญ่อันนั้น สิมาอีหยังกับกู สงสัยชาติที่แล้วนี่ เป็นสัมภเวสี หิวโหยมาก่อนสิได้เบิดเวรเบิดกรรมมาเกิดเป็นมนุษย์แน่เลยเจ้านี่ยายเอ้ย เฒ่าแล้วก็บ่อยู่ส่วนเฒ่าเนาะ เฒ่าละมีคุณภาพก็ดีอยู่ อันนี้เขาเอิ้นเฒ่าบ่มีคุณภาพเจ้านะ เดี๋ยวสิมาตอบให้ ข้อยออกจากการทำบุญนั่งสมาธิก่อน ข้อยเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้วพี่น้อง ข้อยบ่มีหยังดอก คิดจั่งใดข้อยก็เว้าจั่งซั้น คนที่เว้าม่วนๆ บ่ซอยให้หมู่เจ้าถืกเลขคือข้อยดอก บางท่านน่ะ ตอบได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง พักแบบยาวๆ บ่มีกำหนด ไผอยากทำบุญก็ทำ ไผบ่อยากเฮ็ดแล้วก็แล้ว เพราะว่าบ่มีไผบังคับให้ผู้ใดทำบุญได้ ถ้าจิตใจมันบ่มีพื้นฐานที่อยากสร้างบุญสร้างบารมีอยู่แล้ว ประมาณนั้นแหละ เบิ่งมีแต่ป่าแต่ดง จะเบิ่งกระจกรถข้อยโลด เคยได้ไปหม่องดีๆ ดอก แล้วก็ตอบอีกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เงินมันเข้าไผ ตอบอีกรอบก็ได้ มันก็เข้ากูนี่แหละ เพราะว่ากูให้เลขเขาถืก ถ้ากูให้เลขเขาบ่ถืก ไผเขาสิมาทำบุญ คนที่เขาทำบุญกับกูนั่น เขาบ่เห็นสิมายากนำกูเลยว่ากูสิไปเฮ็ดบุญหม่องใด เพราะว่าเขามีตา เขาเห็นอยู่ว่าคู่มื้อกูก็ไปหาทำบุญ ลำพังเงินเติมน้ำมันรถน่ะ ข้อยบอกได้เลย ถ้าผู้ใดเห็นคลิปข้อยเขาฮู้อยู่แล้ว บ่ต้องรวม บ่ต้องไปคิดเลยเงินทำบุญน่ะ คิดเอาแค่ค่าน้ำมันรถเนี่ย อาทิตย์หนึ่งจักพัน เดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์น่ะ ไปคูณเอา ผ่อนรถได้คันหนึ่งสบายๆ นะข่อย สิมาว่าข่อย บางคนก็ว่าสร้างภาพ โอ้ย คันสิสร้างภาพเป็น 10 20 ปี สร้างภาพได้ดีปานนี้ก็สร้างไปเถอะ สร้างภาพแบบเปลืองเงินชิบหายนี่ เอาบ่ล่ะ เออ กูนี่ก็เว้าจั่งซี้อยู่แล้วเด้อ บอกไปผู้ใดซังกูก็ซัง บ่ได้ว่าดอก บ่ได้เงินจ้ะ